ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
พี่จอยครับ เอิร์ธได้รับออเดอร์หมวกปักเลือกจาก Broadway ยู เอส เอ เป็นงานปักของเอิร์ธล้วนๆเลยนะครับพี่จอย
บ่แม่นครับพี่จอย พี่เอิร์ธยังบ่ได้ยะเตอครับ เนี่ยท็อปนั่งยะอยู่คนเดียว อิดกะอิดเหนื่อยกะเหนื่อยครับ
อือหือ
ยะอยู่วันค่ำ
เหนื่อย
อืม
บนว่างั้นน้องบนทำไปเลยทำไปเลยทำไปเลย
ใจ
โอ้ไม่ได้นะคะ สมัยนี้เป็นนายจ้างต้องใจเย็นกับลูกน้องค่ะ เพราะว่าลูกน้องดีๆ หายากนะคะ แต่ยังไงก็ตามยินดีด้วยสำหรับออเดอร์ล็อตใหญ่นะคะ เพราะว่าสมัยนี้ผลิตภัณฑ์ทำมือหรือว่า Handmade Product กำลังขายดีมากค่ะ ประเทศไทยมีผลิตภัณฑ์ทำมือมากมายหลายประเภทนะคะ ซึ่งล้วนเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความงดงามและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ถ้าได้รับการพัฒนาให้ทันสมัย มีคุณภาพและได้มาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศแล้วแล้วก็รับรองทำเงินให้กับเราได้อย่างมากมายมหาศาลค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ในยุค เอ อี ซี ชาวบ้านที่ทำผลิตภัณฑ์ทำจากมือหรือว่า Handmade Product รวยกันเป็นแถวๆเลยล่ะค่ะ เอาเงินไปฝากธนาคารด้วยรอยยิ้มนะคะ เพราะว่ามีแต่รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นทุกวันค่ะ ขอขอบคุณธนาคารออมสิน ศัพท์สอนรวยและจอย AVASADA สวัสดีค่ะ